สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นี่คือค่ำคืนของวันพฤหัสที่ 23 กรกฎาคมนะครับพรุ่งนี้ MotoGP สนามที่ 2 ก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกแล้วนะครับเรียกว่ารวดเร็วทันใจเหลือเกินสนามแรกผ่านไปสัปดาห์ที่แล้วก็มันเร้าใจกันแล้วแล้วก็ไม่ต้องรอให้เนิ่นนานนะครับสำหรับโปรแกรมตารางการแข่งขันเนี่ยผมก็ได้แปะไว้ในหน้าเพจนะครับ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์แล้วก็ที่หน้าชุมชนนะครับก็ไปติดตามกันได้แต่ถ้าใครที่ทราบแล้วนะครับว่ามันถ่ายทอดอะไรยังไงในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ใช้อ้างอิงเวลาเดิมเลยเพราะว่ามันแข่งสนามเดิมนะครับคือแข่งสนามเคเลสอยู่เหมือนเดิมเวลาในการถ่ายทอดสดนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้รอบซ้อมนะครับแล้วก็วันเสาร์จะเป็น qualify ส่วนวันอาทิตย์ก็จะแข่งจริงคร่าวๆก็จะแข่งก็จะถ่ายทอดอยู่2ช่องทางนะครับก็คือ PPTV HD 36นี่จะไปถ่ายทอดแค่วันอาทิตย์ในตอนแข่งจริงเวลาเข้ารายการน่าประมาณสัก 5 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปก็ไปติดตามได้แต่ถ้าเป็น Fox Sports HD 2เนี่ยรู้สึกว่าจะถ่ายทอดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เมื่อพรุ่งนี้เลยนะครับเวลาประมาณสักบ่าย2กว่าๆบ่าย3เนี่ยก็จะเป็น FP1 FP2 นะครับไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ยก็สลับให้ดูแล้วก็ถ่ายทอดสดการแข่งขันด้วยนะครับเอาง่ายๆว่า Fox Sports HD 2เนี่ยก็เหมาทั้งวันซ้อมวัน qualify วันแข่งจริงแล้วก็ภาคไทยทั้งคู่ไปติดตามได้นะครับส่วนวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นของนักแข่งที่พลาดบาดเจ็บในสนามแรกนะครับแล้วก็ ส่งผลให้เกิดเขาเรียกว่าจะเรียกว่าเสียเปรียบก็ว่าได้นะเพราะว่าไม่มีแต้มไม่มีคะแนนในสนามแรกเนี่ยนักแข่ง3คนก็บาดเจ็บถึงขั้นได้ผ่าตัดเลยทีเดียวเนี่ยวันนี้พวกเขากลับมาแล้วนะครับพร้อมที่จะลงสู้ศึกสนาม2ในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในรายของนักแข่งที่กำลังฮอตฮิตเหลือเกินที่พวกเรา จับจ้องอยู่นะครับถึงการตัดสินใจในการที่จะพักฟื้นร่างกายแค่ไม่กี่วันไม่ถึงสัปดาห์แล้วก็กลับมานั่นก็คือมาร์ค มาเกซเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันยาวๆถึงนักบิดเหล่านี้นะครับจริงๆนอกจากมาร์ค มาเกซแล้วก็มีนักแข่งอยู่2คนนะที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านั้นนั่นก็คืออาเล็กลินนะครับจาก Suzuki นักแข่งหมายเลข42แล้วก็คาร์ล คลัชโลว์นักแข่งหมายเลข35จาก LCR Honda ก็ต้องเรียกว่าขึ้นเขียงผ่าตัดนะฮะอาเล็กลินเนี่ยไปพลาดนะครับผมไม่แน่ใจว่าไปพลาดเพราะว่าไปโดนเรื่องของคราบน้ำมันหรือว่าเรื่องของผิว track มันมีชิ้นส่วนอะไรหลุดหรือเปล่าทำให้ในการรอบ qualify เนี่ยพลาดไปในตอนนั้นนะครับอดลงแข่งเลยไปพลาดในวันเสาร์ล้ม high side นะถือว่าเด้ง ขึ้นมาเนี่ยไหล่ขวากระแทกจนถึงขั้นว่ากระดูกแตกกระดูกหักไปเลยทีเดียว ในส่วนของคาร์ลคลัชโลจะได้แข่งอยู่แล้วเชียวนะครับในรอบ warm up lap ในเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายก็ไปพลาดล้มจนข้อมือเนี่ยหักแตกเหมือนกันก็ต้องได้ผ่าตัดเหมือนกันนะครับแต่สรุปก็คือทั้งคู่ก็กลับมาทันแข่งนะต้องเรียกว่าเป็นโดยเฉพาะรายของ Suzuki เนี่ยโอ้โหงานเข้าตั้งแต่สนามแรกเลยทีเดียวเพราะทั้งสองคนทั้งจวานเมียทั้งอเล็กลินเนี่ยไม่มีแต้มนะครับ Suzuki เนี่ยไม่มีแต้มเลยสักแต้มเสีย50คะแนนไปแบบฟรีๆอย่างน่าเสียดายจริงๆนะโดยเฉพาะในรายของจวานเมียต้องเรียกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันร้อนแรงในรอบซ้อมในรอบ qualify มานะครับแต่กลายเป็นพอแข่งจริงเนี่ยวิ่งได้แค่ไม่กี่รอบเนี่ยก็ พลาดพลั้งนะครับก็ต้องออกจากการแข่งขันไปนะฮะ <coughs> คือ Suzuki เนี่ยหลายคนหมายมั่นปั้นมือรวมทั้งตัวผมเนี่ยก็จะพูดมาตลอดว่านักแข่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าความพร้อมเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วอเล็กลินเนี่ยตัดเขาไม่ได้เลยนะครับว่านี่คือตัวเต็งอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่จะคว้าแชมป์ MotoGP ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาคว้าแชมป์ได้ตั้ง2สนามนะครับในฤดูกาล 2019 ที่ผ่านมาแล้วก็จวานเมียฤดูกาลแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แผลงฤทธิ์สักเท่าไหร่แต่ ผมเชื่อนะครับว่าค่อนข้างที่จะตกผลึกในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับสำหรับนักบิดดาวรุ่งหมายเลข36 คนนี้ดูการซ้อมการอะไรเนี่ยก็เห็นพัฒนาการนะฮะแต่กลายเป็นว่าพอตอนแข่งจริงเนี่ยอาจจะประมาทหรือว่าอาจจะใจร้อนเกินไปหรือเปล่ากับยาง hard ที่เอาลงไปนะฮะทำให้กลิ้งเร็วไปหน่อยนะจริงๆเนี่ยถ้าจะมองว่า2 Suzuki ที่ใครที่ดุดันในการขับมากกว่ากันเนี่ยผมมองเป็นจวานเมียนะ จวานเมียค่อนข้างที่จะมีลีลาการขับการเข้าโค้งกันอะไรที่อาจจะดูมุทะลุดุดันคำนี้หมายความว่าถ้าความนิ่งเราต้องเทให้รินเพราะว่ารินเนี่ยอยู่ในเวที MotoGP มาก่อน แต่เมียเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีลีลาการขับที่ดุดันเกลี้ยกล่อมสิ่งเหล่านี้ มันกลายเป็นดาบสองคมนะฮะทุกคนในลีลาการขับอันดุดันของเมียเนี่ยแน่นอนมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางมาแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ส่งต่อลีลาการขับแบบนี้อยู่แต่ ที่บอกว่าเป็นดาบสองคมเนี่ยเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันทำให้บางทีบางครั้งจังหวะเขามันขาดกันเกินไปเป็นคนที่เบรกได้หนักนะครับเข้าโค้งได้แบบว่าหน้าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันหลายครั้งหลายคราวที่พลาดเพราะลีลาการขับอันห้าวหาญของตัวเองนี่แหละคิดว่าสนามนี้ก็น่าจะเอาใหม่นะครับหมายมั่นปั้นมือกันใหม่อย่างน้อยก็ทำอันดับ qualify มาให้ดีแล้วกันจะได้ไม่ต้องเร่งรีบในช่วงต้นเกมให้มากมายส่วนในเล็กลินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าร่างกายเนี่ย 100% ไหมแต่คือฟิตเนี่ยฟิตจนหมอเนี่ยสามารถอนุญาตให้ลงแข่งได้ในพรุ่งนี้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไปพลาดล้มไปอะไรยังไงก็มันก็คงจะต้องระมัดระวังกันหน่อยสำหรับ การผ่าตัดที่กินเวลาแค่แป๊บเดียวไม่กี่วันไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยแล้วกลับมาลงแข่งนะฮะแม้ว่าการหมอการแพทย์เนี่ยมันจะดีมันจะไฮเทคมันจะล้ำขนาดไหนก็ตามนะแต่นักแข่งเองเนี่ยเขาน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขาควรจะใส่เท่าไหร่ดีมันถึงจะ save ร่างกายเขาไม่ใช่จะไปหวังแต่ในเรื่องของผลคะแนนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเดียวนะฮะ อ่ะสำหรับคาร์ล คลัชโลนะครับคาร์ล คลัชโลก็ กลับมาแข่งได้นะไปพลาดนี่ก็คือ Honda เนี่ยเป็นความวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะที่นักแข่งตัวหลัก2คนเนี่ยไม่สามารถลงแข่งได้ในสนามแรกแต่สนามที่2กลับมานะฮะอ่ะก็ว่ากันต่อไปว่าพี่หนวดของเราเนี่ยจะยังคงความร้อนแรงยังคงความดุดันไหมเพราะว่านี่คือหนึ่งในนักบิดที่ขับ top speed ได้สูงมากๆนะครับลีลาถ้าไม่กลิ้งเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นโพเดียมตลอดว่ากันอย่างนั้นนะครับสำหรับหมายเลข35 ของ LCR Honda ทีนี้มาว่ากันถึงแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่างมาร์ค มาเกซนะครับที่เป็น Talk of the Town เนี่ยคุยกันไม่หวาดไม่ไหวโดยเฉพาะวันนี้นะครับกับการตัดสินใจที่จะกลับมาลงแข่งอีกครั้งตอนแรกเนี่ยเหมือนข่าวจะออกมาว่า มาเกซจะปล่อยนะฮะสนามที่2เนี่ยจะไม่เอาแล้วก็คือจะพักเพื่อที่จะยันให้ไปเจอกันที่โบโนสนามที่3ซึ่งขนาดว่าสนามที่3เนี่ยยังคิดว่าอุ๊ยทันอยู่เหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า ผลการผ่าตัดเนี่ยออกมานะครับดร.เมียเนี่ย บอกว่ามันเหมือนประมาณว่าสิ่งที่กังวลไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นสักเท่าไหร่เรื่องของเส้นประสาทเรื่องของอะไรก็แล้วแต่การผ่าตัดก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีดังนั้นมาเกซเองเนี่ยในเมื่อรู้ทราบอย่างนี้อยู่แล้วสไตล์ของเขาคือเขา ถ้าลงได้เนี่ยต่อให้ร่างกายไม่พร้อมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลงไปเก็บคะแนนนะครับนั่นคือในส่วนนั้น แม้ว่าอาร์เบโต ฟูอิกนะครับ ผู้จัดการทีมเนี่ยผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนแรกเนี่ยฟูอิกบอกว่าก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเกซเนี่ยลงไปในช่วงแรกๆนะแต่กลายเป็นไปไปมาๆปุ๊บเนี่ย มาเกซก็บินตรงไปที่สนามเคเลสปุ๊บนะครับออกจากบาร์เซโลนาผ่าตัดเรียบร้อยเนี่ยก็ไปให้คุณหมอเนี่ยเช็คร่างกายว่าโอเคได้ไหมคุณหมอก็อนุญาต ปุ๊บก็แน่นอนนะครับว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ลงในขณะที่ร่างกายผมเชื่อนะว่าไม่ 100% หรอกนะยังไงก็ไม่ร้อยแน่นอนแต่อย่างที่บอกไปนะครับคือมันก็ต้องหาทาง safe หา limit ของตัวเองให้เจอดีๆก็ต้องวางแผนดีๆคือจะไปพลาดล้มอีกครั้งคราวนี้จะล้มหนักล้มเบาก็ตามเนี่ยผมว่าก็มีผลแน่นอน ดูจากหลายๆคนที่คุยกับผมมานะครับทั้งในเพจในกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ส่วนมากก็จะค่อนข้างเห็นใจนะครับเห็นใจมาเกซว่าน่าจะแบบพักซะก่อนดีไหมนะครับไม่อยากจะสนับสนุนให้ลงแข่งในสนามนี้เท่าไหร่เพราะว่าพลาดแค่สนามเดียวก็ พลาดแค่2สนามก็ไม่น่า จะเสียหายอะไรหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นแต่มาเกซก็ตัดสินใจไปแล้วและทางทีมก็อนุญาตไปแล้วคือถ้ามาวิเคราะห์ในเรื่องของว่าทำไมต้องอนุญาตทำไมจะต้องไม่เบรกมาเกซไว้ที่จริงเบรกได้ไหม ถ้าความจริงเนี่ย การแข่งแบบปกติมันจะไม่ได้แข่งถี่กันขนาดนี้ใช่ไหมครับคือประมาณสัก2สัปดาห์บ้าง3สัปดาห์บ้างในช่องว่างในแต่ละสนามที่จะกินระยะเวลาเนี่ยแต่อันนี้ก็คือมันแข่งกันเรียงกันไปเลยเนี่ยแล้วฤดูกาลนี้แข่งกันแค่13สนาม13สนามเนี่ย Honda จะประเมินนะครับว่าถ้า50คะแนนเนี่ยเสียไป นะ50คะแนนนี่เสียไปปุ๊บทีนี้เหลืออยู่แค่เท่าไหร่เหลืออยู่แค่11สนามเนี่ย ถ้าคู่แข่งคนสำคัญอย่างฟาบิโอ ควาตาราโรอย่างมาฟริกเบียเลสหรือแม้กระทั่งโดวิโซโซเนี่ย ทำผลงานกันได้ดีทุกคนเลยเบียดกันแย่งขึ้นโพเดียมมาเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่นอนกับตัวมาร์คหรือแม้กระทั่งคะแนนผู้ผลิตของทีมเนี่ยอาจจะโดน3ทีมนี้ สวนขึ้นแซงขึ้นได้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็เลยอาจจะไปมองว่าเอาอย่างนี้ลงก็ลงได้ แต่ขอให้ลงแล้วปุ๊บหมายถึงว่าอาจจะแบบว่าเน้นแค่ต่อให้ไม่ได้คะแนนดีๆเนี่ยมันก็ลดช่องว่างคะแนนลงมาหน่อย ถ้าเกิดว่าจะต้องเสีย50คะแนนไปแบบโอ้โหแบบนี้นะมันอาจจะเสี่ยงเกินไปแต่ถ้ามาร์คบวกมาได้สักประมาณสัก10แต้มขึ้นไปหรือ15แต้มสมมุตินะอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะช่วยพยุงให้สถานการณ์เนี่ยมันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆ รักษาตัวไปอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเกิดว่าในแง่ตรงกันข้ามเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับจากกับใครก็ตามเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไปขับเพื่อที่จะเน้นเอาชัยชนะแบบเดิมจริงๆแล้วมันพลาดพลั้งขึ้นมา โอ้ตรงนี้ต้องเรียกว่าเจ็บยาวแต่ Honda ไม่มีทางเลือกอะไรมากมายนักนะครับทุกคนไม่มีทางเลือกอะไรมากมายนักคือถ้าเกิดว่าคิดตามแผนที่ผมบอกไปในตอนแรกก็คือโอเคละคุณไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรแต่ถ้าบังเอิญคุณทำได้ดีสมมุตินะครับคือคุณมีช่องทางที่จะทำได้ดีคุณไม่ล้มมีช่องทางที่จะเสียบแซงหรือคุณออกสตาร์ทนำก่อนเนี่ย ผมก็มองว่านั่นก็คือโอ้โหมันยิ่งจะเพิ่มความยิ่งใหญ่ของ Marquez เนี่ยขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไปอีกใช่ไหมครับนั่นอาจจะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งมาก็ตามสภาพนะครับ ทีนี้ก็ มาลองลุ้นกันดูนะครับว่า3คนที่ว่ามาเนี่ยกับร่างกายไม่พร้อมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแต่3คนนะฮะที่พลาดคะแนนไปในสนามแรกเนี่ยก็ 5-6 คนเหมือนกันอย่างน้อยๆก็มีพ่อหมอคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ ไหนๆก็พูดเรื่องของพ่อหมอเดี๋ยวผมขอตบท้ายคลิปวันนี้ก่อนนะครับรถของ Rossi นะครับได้ถูกนำไปที่ญี่ปุ่นนะฮะทุกคนได้ถูกส่งไปที่ญี่ปุ่นแล้วเพื่อที่จะให้ทางวิศวกรตรงนั้นเนี่ยในตรวจสอบเครื่องยนต์ตรวจสอบอะไรอยู่ไม่ใช่รถของ Rossi อย่างเดียวขออภัยครับทั้ง2คนนั่นแหละนะรถของทีมโรงงานเนี่ยได้ถูกนำไปให้ที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาตรวจเช็คเรียบร้อยเพราะว่าอาการค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในรถของ Rossi เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นทำไม เกิดเหตุการณ์มาแบบนี้วันศุกร์วันเสาร์ก็แล้ววันอาทิตย์นี่ยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับอ้าวก็ให้กำลังใจกันไปนะครับนี่แค่สนามแรกนี่ก็มีประเด็นดราม่ามี ประเด็นในต่างๆที่น่าลุ้นน่าติดตามกันแบบ นำมาพูดกันแทบจะไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็หลายคนที่อยากให้ผมพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้อยากให้พูดถึงนักแข่งหลายๆคนรวมกันเนี่ยแน่นอนมันพูดไม่ได้ในคลิปเดียวหรอกนะฮะดังนั้น พรุ่งนี้ผมอาจจะได้พูดเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะได้มาวิเคราะห์กันว่าการซ้อมวันแรกเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งวันเสาร์เนี่ยใครที่อยากจะดูว่าผมวิเคราะห์วิจารณ์ทุกๆทีมเนี่ยก็คงจะต้องไปดูไปตามลุ้นในวันที่มันมีการแข่งหมายถึงวันศุกร์กับวันเสาร์เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นรายการปกติวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยแน่นอนว่าผมก็คงจะนำแค่เรื่องราวของทีมนั้นหรือคนนั้นคนนี้มาจะไปมัดรวม5คน10คนอย่างที่บางคนเรียกร้องบางคนต้องการบางคนก็โวยวายมาเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับตรงนั้นก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะโอเคครับก็พบกันพรุ่งนี้นะครับผลจะออกมายังไงกับการซ้อม FP12 แล้วก็มาวิเคราะห์กันอีกทีลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ